ศาสตราจารย์ ดร.บุษกร บิณฑสันต์เป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์จุฬาในปี 2527 และได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์ประจำที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาในปีต่อมา จากนั้นได้รับทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและเอกที่ University of York ประเทศอังกฤษ อาจารย์เคยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาและประธานสภาคณบดีศิลปะและการออกแบบแห่งประเทศไทยถึงสองสมัย ด้านการสอนและการพัฒนาการเรียนรู้ อาจารย์เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการสอนด้วยแนวคิด Curiosity-Based Learning หรือการเรียนด้วยความใคร่รู้ ที่เน้นให้ผู้เรียนตั้งคำถามด้วยตนเอง และทำการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ได้รับรางวัลการเสนอผลงานนวัตกรรมการเรียนการสอนดีเด่น จากสมาคมเครือข่ายการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์ ระดับอุดมศึกษา นอกจากห้องเรียนของอาจารย์เต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์แล้ว อาจารย์ยังเน้นให้ผู้เรียนมีความตระหนักรู้ในคุณธรรม เช่น การให้นิสิตทำการ์ดวันเกิดของตน มอบให้ผู้มีพระคุณ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมด้านความกตัญญู นอกห้องเรียน อาจารย์พัฒนาโครงการสร้างสรรค์มากมาย เช่น ค่ายพัฒนาภาษาอังกฤษ และค่ายวัฒนธรรมนานาชาติ โครงการจิตอาสาวาดภาพบนกำแพงเพื่อชุมชน โครงการจุฬาอาร์ตทาวน์ จุฬาอาร์ตพาร์ค และโครงการฟ้าใหม่โดม ซึ่งเป็นโดมที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ล้วนเป็นโครงการใช้ศิลปะเพื่อพัฒนาชุมชน และบูรณาการ Art and Technology เป็นแหล่งศึกษาดูงานของสถาบันการศึกษาต่างๆ ด้านหลักสูตรและการวิจัย อาจารย์เป็นผู้ก่อตั้งหลักสูตรนานาชาติระดับปริญญาโท 3 สาขา ได้แก่ ดนตรีบำบัด ศิลปบำบัด และปฏิบัติการภัณฑารักษ์ นอกจากนี้ยังเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยทั้งในและต่างประเทศกว่า 30 โครงการ และก่อตั้งหน่วยวิจัยวัฒนธรรมดนตรีไทย ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านศิลปะเพื่อสุขภาวะชุมชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยไฮฟา อิสราเอล ศูนย์วิจัยวัฒนธรรมเมือง ร่วมกับโอซาก้า Metropolitan University จัดการประชุมต่อเนื่อง 22 ปี อาจารย์ได้รับรางวัลด้านการเรียนการสอน และรางวัลด้านวิจัยทั้งในและต่างประเทศ อาจารย์นำศิลปะเข้าไปเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางจิตใจจากสถานการณ์วิกฤต เช่น เหตุการณ์กราดยิงที่เทอร์มินอล 21 การสังหารหมู่ที่หนองบัวลำภู เหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียนจังหวัดอุทัยธานี และริเริ่มโครงการ Mobile Arts for You เพื่อดูแลสุขภาพจิตนิสิตและบุคลากรจุฬา เยาวชนผู้ต้องขัง ผู้ถูกทารุณกรรม และให้ความรู้แก่ครูโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครกว่า 200 โรงเรียน ในระดับนานาชาติ อาจารย์เป็นผู้ก่อตั้งเครือข่าย International Association for Music and Medicine ร่วมกับนักวิจัยจาก 18 ประเทศ และเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสภาดนตรีโลกครั้งที่ 45 มีผู้เข้าร่วมกว่า 1,500 คนจาก 75 ประเทศ อาจารย์ยังดำรงตำแหน่งบรรณาธิการวารสาร Journal of Urban Culture Research ที่ติดอันดับ Quartile 1 ในฐานข้อมูล Scopus นอกจากนี้ยังได้ตีพิมพ์งานวิจัย และแต่งหนังสือกว่า 10 เล่มที่ได้รับการอ้างอิงจำนวนมาก ในโลกดิจิทัลนั้น อาจารย์บุษกรยังเป็นครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์ด้านศิลปะ เทคโนโลยี และ AI ได้รับความนิยมในแพลตฟอร์มโซเชียล และมีผู้ติดตามจำนวนมาก แสดงถึงความทันสมัยและความใฝ่รู้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของครูที่ดี ศาสตราจารย์ ดร.บุษกร บิณฑสันต์คือตัวอย่างของอาจารย์แบบอย่างแห่งยุค คือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านศิลปะ นวัตกรรม และเป็นผู้มีหัวใจของความเป็นครูอย่างแท้จริง